สวัสดีครับผม Boad Projector นะครับ วันนี้ก็มีลูกค้าเป็น isuzu D-max นะครับผมลูกค้าประสบปัญหาไฟหน้าเดิมไม่สว่างนะครับแต่คันนี้ลูกค้าเอามาทำเป็นคันที่สองแล้ว เป็นลูกค้าเก่านะครับ เคยทำไปแล้วหนึ่งคันนะครับผมเคยติดตั้งที่อื่นมาแล้วด้วยนะครับคันแรกที่ทำนะติดตั้งที่อื่นไม่สว่างนะครับ ก็เลยมาปรับเปลี่ยนที่ร้านพ่อค้าไปจบเลยนะครับ ติดตั้งไปในตัวที่เกณฑ์ราคาเดียวกันอย่างที่เคยติดมานะลูกค้าก็เลยถูกใจนะครับเอาอีกคันนึงมาทำอีกทีนะครับตัวนี้เป็น isuzu D-max นะครับผมเรามาดูไฟหน้าเดิมของลูกค้าที่บอกว่าไม่สว่างกันนะครับ ว่ามันประมาณไหน ระยะรองแสงของเรานะครับ เป็นระยะมาตรฐานเลยนะครับ เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ อ่าเปิดไฟหน้ามานะครับผม ถือว่าจริงๆ ถือว่าแสงค่อนข้างดีด้วยนะ เพราะสภาพจานฉายถือว่ายังสมบูรณ์นะครับ สูงต่ำสูงต่ำนะครับ แต่เป็นปกติของรถที่เป็นขั้ว เอช สี่ นะครับเวลาเรายกไฟสูงเนี่ยท้องแสงด้านล่างจะถูกยกหายขึ้นไปนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราลองมาดูค่าลักกันนะครับ จุดที่พ่อค้ามองเห็นว่าแสงเข้มที่สุดเนี่ยคือบริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันว่า ระยะนี้นะครับได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ แล้วเดี๋ยวมาดูตัวที่หลังติดตั้งนะครับ ว่าได้ค่าลักเท่าไหร่นะครับ มันจะต่างกันขนาดไหน ตัวนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าระยะในมาตรฐานนะครับ แต่การวัดค่าลักยังไม่ใช่มาตรฐานนะครับ เพราะว่ายังมีแสงจากหลอดนีออนแสงจากธรรมชาตินะครับ เข้ามารบกวน เพราะฉะนั้น เราดูเป็นวิทยาทานเท่านั้นนะครับ ไม่ใช่ค่าลักจริง ๆ ที่เจ้าตัวนี้ทำได้นะครับ แล้วลูกค้าเลือกติดตั้งไปเนี่ยเป็น Raptor ที สิบห้า นะครับผมเลเซอร์ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า ตัวนี้ เจ็ดจุดห้า เมตรนะครับ ได้ค่าลักที่เท่าไหร่ ค่าลักจะผ่านมาตรฐานนะครับ จะอยู่ต้องอยู่ที่ สี่ร้อย ลักขึ้นไปนะครับ โดยที่ไม่รวมแสงอื่นเลยนะ ตัวนี้พ่อค้าหาขอหักออก หนึ่งร้อย ลักนะครับ นี่ ค่าลักอยู่ที่ หกร้อยหกสิบจุดหก ลักนะครับ ตีไป หกร้อยหกสิบ กลมๆนะครับหักออกไป หนึ่งร้อย ลักเหลือ ห้าร้อยหกสิบ จริง ๆ ถือว่าผ่านมาตรฐานนะครับผม ถือว่าผ่านมาตรฐานแล้วนะ แต่ว่าลูกค้าบอกว่าอายุมากแล้วนะครับ มองไม่เห็นเลยตัดสินใจมาปรับเปลี่ยนเลย อ่ะโอเค หน้าตารถลูกค้าก็จะดูประมาณนี้นะครับ ไฟหน้าเหลืองๆรถดูเก่า โอเคเดี๋ยวลองมาดูหลังติดตั้งกันครับผมว่าหน้าตารถลูกค้าจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน แสงที่ได้จะเป็นยังไง และค่าลักจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับผม
Welcome to my party, we're just getting started. A life is a dream or a nightmare scarring. Hand me a drink, cause I think I'm going all in. Get me a shrink who can catch me when I'm falling. Cover up my scars, flip the handlebars. Crashing in my car, wake up in a bar. I'll be a superstar, just
โอเคครับผมก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับ isuzu D-max คันนี้นะครับผมลูกค้าเลือกติดตั้งไปเป็น Raptor ที สิบห้า นะครับผมราคาโปรโมชั่นสงกรานต์นะครับตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้เลยนะพร้อมติดตั้งแบบนี้เลยนะครับผมจบๆแบบนี้เลยพร้อมวงแหวน เอส เอ็ม ดี สีขาวแบบนี้นะครับ เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับสำหรับ Raptor ที สิบห้า Laser นะครับผม นี่นะครับ นี่มีเขียนอยู่หน้าเลนส์ชัดเจนนะครับ Raptor ที สิบห้า ไม่มีการมั่วสินค้านะผมวงแหวนเป็น เอส เอ็ม ดี สีขาวนะ เป็นชิปตัวเดียวกับ Daylight Daytime ของ Benz ของ บี เอ็ม นะครับ เพราะฉะนั้นสู้แสงกลางวันดีมากๆ และอายุการใช้งานแบบหายห่วงเลยครับผมตัวนี้อ่ะโอเค แบบนี้นะเป็นประเด็นรองนะครับ เดี๋ยวลองมาดูประเด็นหลักกันนะครับ เรื่องความสว่างของไฟหน้านะครับ หลังติดตั้งไปแล้วสว่างกว่าไฟหน้าเดิมสักแค่ไหนนะครับผม ระยะ test แสงเป็นระยะเดิมนะครับ เจ็ดจุดห้า เมตร ไม่มีการขยับรถ ไม่มีการขยับป้ายนะครับผม เปิดไฟหน้าปุ๊บนะครับเลเซอร์ bi แอล อี ดี นะครับ เปิดปุ๊บติดปั๊บสว่างทันทีนะครับ ไม่ต้องรอ recharge นะครับผมจะไม่เหมือนพวกไบซีนอนนะอ่ะแล้วเดี๋ยวลองมาดูค่าลักกันนะครับ ตัวนี้นะครับระยะเดิมนะครับ จริงๆเนี่ยเราดูมองแสงไปนะครับ แสงเกลี่ยทั่วดีมากๆนะจะวัดตรงไหนก็ได้นะครับ แต่ว่าพ่อค้าจะวัดในจุดเดิมที่ตอนวัดไฟหน้าเดิมลูกค้านะช่วงนี้นะครับผมลองดูว่าจะได้ค่าลักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ วัดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ลองหักออกดูหนึ่งร้อยลักเหมือนกันนะครับ ของเดิมได้อยู่ ก่อนหักเนี่ยประมาณสักหกร้อยลักนะครับผมหลังหักก็ห้าร้อยลักประมาณนั้นนะ ตัวนี้นะครับอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง ลักนะครับผมน่าตีกลมๆไป สองพันหนึ่ง นะครับหักออกไปอ่าหนึ่งร้อยลักเหลือ สองพัน นะครับ ต่างจากเดิมสามเท่าครับผม ต่างจากเดิมอีก หนึ่งพันห้าร้อย ลักนะครับ โดยประมาณคร่าวๆนะครับ เป็นไงแสงดีกว่าเดิมมากๆนะครับผมและ สังเกตดูนะครับ เรื่องอัตราการแยงตา นี่มองสวนไปจากหน้ารถเห็นไหมครับ ไม่เห็นอัตราการแยงตาเลยนะครับ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เนี่ยเป็นอะไรที่อัตราการแยงตาน้อยที่สุดและให้ความสว่างสูงที่สุดนะครับ มันเป็นเทคโนโลยีที่เป็นปัจจุบัน เป็นเทคโนโลยีที่ดีที่สุดสำหรับไฟหน้าอยู่แล้วนะครับ ตอนนี้ไม่ต้องกลัวเลยอ่ะลองดู ตัวนี้นะครับมีไฟสูงต่ำในตัวนะครับ เป็นเลเซอร์ bi แอล อี ดี นะครับคำว่า bi หรือ บี ไอ เนี่ยคือ มีสูงต่ำในตัวแบบนี้นะครับ ไม่เปิดไฟหน้าก็สามารถใช้ไฟพาสได้ ปกตินะครับผม อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูเรื่องอัตราการแยงตากันนะครับผมสังเกตดูนะ คัทออฟเนี่ยเป็นแบบ อาร์ เอช ดี ขึ้นซ้ายลงขวาตามกฎหมายประเทศไทยนะครับ Blue Effect ตัดเป็นเส้น Cutoff ชัดเจน นะครับเหนือแสงเหนือ Blue Effect ขึ้นมาเนี่ยไม่มีแสงส่องขึ้นมาแยงตาเราอยู่แล้วนะครับผมลงมาใต้แสงครับแสงส่องเข้าตา อันนี้แยงตานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราค่อยๆลดกล้องลงแบบนี้นะครับ จะต้องไม่มีอัตราการแยงตาเลยนะครับ จนกว่าจะผ่าน Blue Effect และแยงตาทันที จะไม่มีแบบว่าพอกล้องค่อยๆต่ำลงแล้วจะค่อยๆแยงตาขึ้นทีละนิดทีละนิดจะต้องไม่มีอ่าเดี๋ยวลองดูนะครับ มองสวนไปจากหน้ารถนะครับ แต่ประเทศไทยนะครับไม่ได้วิ่งสวนกันตรงๆแบบนี้นะครับ ถ้าสวนตรงๆแบบนี้ชนครับผม ประเทศไทยวิ่งซ้ายแซงขวาสวนกันบริเวณด้านขวานะครับ พ่อค้าตั้งกล้องอยู่ในระยะแบบสูงๆเลยนะเราค่อยๆลดกล้องลงเรื่อยๆนะครับผม ต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ต่ำลงมาอีกนะครับอ่าเห็นไหมครับ พอเจอ blue effect นะครับและแยงตาทันที เจอ blue effect และแยงตาทันทีสังเกตดูนะครับเวลาที่พ่อค้าค่อยๆลดกล้องเห็นไหม มันไม่มีแบบว่าค่อยๆฟุ้งค่อยๆแยงตาไม่มีเลยนะ พอลงมาเจอ blue effect และแยงตาทันทีนะครับเพราะว่า Cutoff ตัดเป็นเส้นคมชัดเจนแบบนี้ถ้าเราตั้งไฟหน้าอยู่ในระยะมาตรฐานไม่มีการแยงตาแน่นอนอ่ะโอเคแบบนี้อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวพ่อค้าจะจำลองสถานการณ์นะครับด้วยการเอาป้ายตั้งไฟตรงนี้ออกนะครับให้แสงไฟหน้าของ D-Max คันนี้สะท้อนจากกระจกด้านหลังจำลองสถานการณ์ดูว่าถ้าเราขับรถสวนกับ D-Max คันนี้นะครับเราจะเห็นไฟหน้าเขาแยงตาแบบไหนยังไงครับผม อ่าโอเคครับผมกล้องยังอยู่นอกตัวรถนะครับไฟหน้าปิดอยู่นะครับตอนนี้เปิดไฟหน้านะครับ เอากล้องเข้ามาในตัวรถนะครับบริเวณพนักพิงเลยนะครับระยะเดียวกับระยะสายตาเราเลยเวลาที่เรานั่งขับรถนี่เราจะเห็นไฟหน้า D-Max คันนี้เป็นแบบนี้เลยครับผมแต่ถ้าไฟสูงแยงตาทันทีครับผมไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงแยงตาไฟต่ำไม่แยงตาไฟสูงสว่างไกลทั้งซอยครับผม โอเคครับผมหล่อๆจบๆเลยนะครับงานติดตั้งของทางร้านนะครับใช้ตู้อบโคมชิลกาวใหม่การันตีโคมไม่ช้ำน้ำไม่เข้านะครับผม ทางร้านเรานะบัดกรีสายไฟด้วยตะกั่วทุกเส้นนะครับนี่นะ ร้อยสายไฟผ่านกระดูกงูทุกเส้นนะครับนี่ การเชื่อมต่อสายไฟนะครับใช้ท่อหดในการเชื่อมต่อแบบนี้ครับผม นี่เป็นมาตรฐานเดียวกับศูนย์บริการรถยนต์ทั่วประเทศนะครับ โอเคครับผมสนใจสินค้าสนใจงานติดตั้งดีๆเนียนๆร้านโบ๊ทโปรเจคเตอร์สี่แยกไฟแดงเขาน้อยปลวกแดงเขตติดต่อจังหวัดชลบุรีระยองช่องทางการติดต่อพ่อค้าจะทิ้งไว้ที่ซ้ายมือล่างของจอคลิปนี้พ่อค้าฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พ่อค้าด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางร้านเราแล้วไปพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you.